เอา iPhone สิบสาม Pro Max นะครับมาแกะกล่องนะครับวันนี้ เอา iPhone สิบสาม Pro Max นะครับมาแกะกล่องนะครับวันนี้เพราะว่า เราถูกหวยครับ
เราถูกหวยครับ
เลยไปซื้อ iPhone สิบสาม มาใช้นะครับ Pro Max นะครับผม
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เราเอา iPhone 13 Pro Max นะครับ มาแกะกล่องใหม่ๆสดๆกันเลยนะครับ รีวิวกันแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องมีเทคนิคในการตัดต่อหรือว่าในการ จัดแสงไฟอะไรนะครับเปิดให้เห็นเห็นว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม หน้าตานะครับก็คล้ายๆกับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับผม คล้ายๆ iPhone สี่ นะครับผม ใหญ่บึกๆเหมือนกันนะครับแต่ว่ากล้องนะครับรู้สึกว่าจะมีความ ใหญ่ขึ้นนะครับกว่า iPhone สิบสอง Pro Max นะครับผม เราซื้อ iPhone สิบสาม นะครับจากร้าน Media Media นะครับที่ อันทเวอร์เพนเบลเยียมนะครับ ก็เช่นเดียวนะครับกับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ เขาจะแถมมาแค่สายชาร์จเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็น ตัวชาร์จเราต้องไปซื้อเองนะครับผม เขาไม่ได้แถมอะไรมาให้เลยนะครับผม และเคสนี้นะครับก็ซื้อเองเลยนะครับ เคสนี้ราคาห้าสิบยูโรนะครับซื้อเองนะครับไม่ได้แถมมาจาก ร้านมีเดียมีเดียเลยนะครับผม
iPhone สิบสาม Pro Max นะครับผมเพิ่งถอยมาวันนี้นะครับ
ใหม่ล่าสุดเลย
อ่าใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็จะไปรีวิวให้ดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม